ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม Clash of Clans นะฮะวันนี้เราก็จะมาทำอีเวนต์ ระยิบระยับดาวน้อยสามดวงนะฮะจะตียังไงให้ได้สามดาวนะฮะเดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะฮะ Let's go ก็หลังจากเราเข้ากันมาในเกมไปที่เรียบเรียบร้อยแล้วนะฮะทีนี้เราก็จะ ลงรถขว้างหินตรงทางด้านซ้ายเลยนะมุมซ้ายเลยครับผม โอเคหลังจากนั้นเราก็จะเจาะระเบิดนะฮะตรงด้านล่าง โอเคแล้วก็ด้าน ขวา โอเคหลังจากนั้นนะฮะเราก็จะ ลงบอลลูนสองอันนะฮะเพื่อเช็คกับดัก แล้วก็ลงนักขี่มังกร มังกรสามตัวหมดเลยนะฮะ แล้วก็ตัวมังกรน้อยสองนะครับผม โอเคหลังจากนั้นนะฮะเราจะมา ลง โครงกระดูกนะฮะตรงเสามรณะ เสร็จปั๊บเราก็จะลง คิงควีนปูนะฮะแล้วก็ผู้พิทักษ์พงไพรแล้วก็ยักษ์นะครับแล้วก็นักล่าฆ่าหัว หลังจากนั้นเราก็จะลงเจ โอเคเจจะไปทางด้านขวานะฮะผมโอเคเดี๋ยวเราจะกดคัมภีร์อมตะกันนะครับผม กดอันติคิง แล้วก็อันติเจนะฮะ มันจะชิ่งไป คิงเอ้าคิงออกซ้ายนะฮะคิงไม่ได้คิงไม่ได้มาเออคิงออกขวาไม่ได้มาซ้ายนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะ ลงตัวล่องหนนะฮะตรงตรงนี้ตัวในแคนออกมาเราจะใช้ กระบินวิ่งเข้าไปทางด้านขวาที่เราเจาะระเบิดไว้นะฮะเพื่อทำลายบ้านนะครับผม โอเคแล้วก็กดอันติปีนไปได้เลยนะฮะ หลังจากเสาโผล่ขึ้นมาแล้วเราจะฟ้าผ่าตรงเอ็กโบแล้วก็ตรงคุนะฮะตรงนี้ลงไปสามขวดเลยครับ ฟ้าผ่า เสร็จปั๊บแล้วเราก็ฟ้าผ่าตรงด้านฝั่ง ซ้าย สามขวดลงไปเลยพร้อม มังกรน้อยแล้วก็บอลลูนฮะ ลงไปให้หมดเลยครับ โอเคก็ได้สามดาวเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสวัสดีครับผม